อักษรย่อพุ่งเป้าใครดาราซีรีส์วายโลกแปดใบคำใบ้ชัดมาก ร้อนจนโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ ปมดาราหนุ่มชื่อย่อ ชอช้าง ถูกเพจดังแฉแซบว่ามีสัมพันธ์กับผู้หญิงถึงแปดรายบางคนตั้งท้องบางคนติดโรคแถมยังคบซ้อนแบบไม่แคร์ใครล่าสุด หนุ่มกรรชัย ควง หมวยอริสรา หยิบประเด็นนี้มาขยายความกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์คนดูตาโตทั้งสตู หนึ่งในเหยื่อออกมาเล่าแบบไม่ไว้หน้าเคยเรียนที่เดียวกับดาราคนนี้ก่อนถูกทักแชทจีบผ่าน เฟซบุ๊ก พัฒนาความสัมพันธ์ลึกซึ้งช่วงตุลาคม พฤศจิกายน หกเจ็ด แต่พอเรียกร้องความชัดเจนกลับโดนตีตัวออกห่างซ่อนสตอรี่ ไอ จี และสุดท้ายสืบจนรู้ว่าฝ่ายชายมีแฟนแล้ว ยังไม่หมดฝ่ายหญิงยังเผยว่าเคยถูกใช้เป็นเครื่องมือ ทั้งช่วยวางแผนธุรกิจสวนลำไยหาเป้าซื้อคอนโดแถมยังโอนเงินให้ดาราชายสัปดาห์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท งานนี้ชาวเน็ตไม่รอช้าล่าชื่อกันสนั่น พร้อมรอดูว่าดาราชอช้างจะออกมาชี้แจงหรือจะปล่อยให้ไฟลุกจนอนาคตวอด